ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและระโยคาวิจารทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องเรื่องของทมิเก,ก่าอบาศกมาเล่าสู่กันฟังต่อไปความจริงเรื่องทมิเก่าอบาศกนี่จะให้จบตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทรืรอวันนี้ก็จบได้ แต่ได้ว่าเราคุยกันในฐานะมาบักศึกษาไม่ใช่นี่เล่านิทานสู่กันฟังเป็นนั้นว่าวาระที่แล้วจบลงไปอาศัยที่ท่านธรรมิกเก่าบาศกกำลังสนทนานอยู่กับโลกูกลูกมีความสงสัยคิดว่าพ่อเพอหรือพ่อกลัวแต่ความตายจึงยกมือห้ามพระสงฆ์ทั้งหลาย แต่ว่าท่านธรรมิก่าอมบาศกมาเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นหยุดเสียงแล้วอึ่ได้ตั้งใจจะฟังพระสวดมนต์ท่านมองมาเห็นพระสุดมนต์มีความสงสัยยิงถามลูกว่าพระไปไหนลูกก็ตอบว่าพ่อห้ามไปแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงไม่ได้อยู่ต่างคนต่างไปหมด ่ทนจรงได้แสดงว่าการที่ห้ามในความจริงไม่ได้ห้ามพระพราห้ามเทวด,ดาที่ส่งเสียงเอะโวยวายต่างหากล,ลูกสงสัยจึงได้ถามว่าเทวด,ดาชั้นไหนมีความสุขมีความรื่นเริงที่สุดลูกก็ตอบว่าเทวด,ดาชั้นดุสิต อันเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์และพระพุทธบิดาพระพุทธมารดาท่านยังบอกให้ลูกอธิษฐานว่าถ้าเรื่องรถของเทวดาฉันดูสิอยู่ที่ไหนก็คอยพวงมาลัยที่โยนไปคลอนโง,ง่ๆลองงอนรถเมื่อลูกท่านหลายพากันปฏิบัติตามพวงมาลัยก็ลองแต่ลูกมองไม่เห็นรถ มองได้เห็นพวงมลาลัยหยุดนี่อยู่บรรยากาศท่านกล่าวว่านั่นแหละเป็นเพื่อพวงมลาลัยเป็นรถของเทวดาชั้นดุสิตเราจะขอลาเจ้าทั้งหลายไปอยู่ชั้นดุสิตตั้งแต่บัดน,นี้แต่ใครมีความตั้งใจและปรารถนาอยากจะใครไปอยู่มีความสุขอย่างเราเจ้าก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับเรา เป็นอันว่าชีวิตก็แท่งเคลื่อนจากร่างกายแล้วก็ไปเกิดบนชั้นดุสิทธิภพมีร่างกายสูงสามขาวุฒิ300สามร้อยเซนประดับด้วยเครื่องอลังการประมาณหกสิบเลี่ยงเปลี่ยนตายเดียวนั้นเกิดเดียวนั้นมี่นางสอนพันหนึ่งแวดล้อมแล้ว มีมันแก้วประมาณยีห้าโยชน์ปรากฏเป็นที่อยู่ของท่านข้าที่แล้วมาจบลงตรงนี้ต่อไปขอต่อคาที่แล้วเป็นว่าบรรเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายกลับมาถึงมหาวิหารแล้วองค์สมเด็จพระบพิต่แก้วจียงได้มีทพ,พระพุทธมัน อย่าตัดถามว่าพิกเวดูก่อนพิสุท์ทั้งหลายมันอนธนูบาสกธมิกาอุบาสกได้ฟังทำแล้วือยังไงมันได้วิสุท์ทั้งหลายได้ฟังแล้วยังกราบทูลองสมเด็จพระเทพแก้วว่าพันตีข่าแต่ผู้ภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข่าธนูบาสก ในขณะที่ข้าพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่อนวุวาสุกได้ห้า,ขามข้าพระเจ้าให้หยุดเพราะว่าจงหยุดจงรอก่อนจงรอก่อนครับแล้วก็บรรดาเวลานั้นบุตรทินได้คุมบาสุกก็พากันร้องไห้ข้ามคนคนที่ตั้งใจฟังธรรมไม่มีพวกข้าพระพุทธเจ้าจึงปรึกษากันว่าบัดนี้ไม่เป็นโอกาส ดนลูกจะอาสนะมาในขณะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาส,มสัม,ม,สม,พ,สม,มพุทธเจ้ายงตรัสว่าพิกฆวีดูก่อนพิสุทั้งหลายอุบาสกนั้นจะได้กล่าวคำทัดทานห้ามปรามพวกเธอก็หาไม่ท่านี้ก็เพราะว่าบรรดาเทวดาทั้งหลายหกชั้นต่างคนต่างอารุธมารับชั้นละคัน บรรดาเทวดาคนนั้นก็นั่งในรถเต็มต่างคนต่างเชื่อเชิญท่านธรรมิกะอุบาสกว่าขอท่านธรรมิกาอุบาสกจงไปแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไปเทวดาชช้ญจาตุมหาราชอีกใครกล่าวว่าขอท่านธรรมิกะอุบาสกไปแกขป่ข้าพเจ,าาจาา้าข้าพเจ้าปเทวดาชั้นดาวดึง เจ้าเทวดาชั้นยามาาพเจ้าเทวดาชั้นดูสิตเจ้าเป็นเทวดาชั้นนิมานระดีเจ้าเป็นเทวดาประนิมิตวสวัสดีร้องแค่เสียงให้ใส่กรบเสียงธรรมเมื่อเธอไม่ปรารถนายจะฟังเสียงเทวดาเพือเสียงเทวดากรบเสียงธรรมจึงได้กล่าวกับเทวดาเหล่านั้นว่ารอก่อนรอก่อน อันดายิสุทธ์นั้นหลายมีเรื่องกราบทูลพระองค์สมเด็จพระจอมไตร่าเป็นอย่างนั้นหรือพระพุทธเจ้าข้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสงมรัสว่าเป็นอย่างนั้นเถิดพิสุทธ์นันหลายเหล่านั้นจึงได้กราบทูลถามต่อไปว่าเวลานี้ธรรมิกาอุบาสกเกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระดิกดีกาตรว่าธรรมิกาอุบาสก เป็นผู้เกิดในชั้นดุสิตวันดาพระสนทั้งหลายยังกราบทูลถามว่าข้าแต่ว่าผู้มีพระภาคผู้เจริญบาสกนั้นเที่ยวชื่นชมในถ้ำกลางญาติในโลกนี้แล้วเกิดในฐานะที่เป็นชื่นชมในชาตินั้นะในชาติอื่นอีกในภพอื่นอีกหรือพระผู้เดียวค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิกวีดูก่อนพิสุทธิ์ทลายเป็นอย่างนั้นรู้ว่าทุกรรมีาาอุบาสกเมื่อเขาเป็นมนุษย์อยู่เขามีความรื่นเริงพิตยกกรรมที่เป็นกุศลแต่เวลาก่อนจะตายเพราะเป็นคนไม่มีมีความไม่ประมาท ขึ้นชื่อว่าคนที่ไม่ประมาทจะเป็นเครือข่ายก็ตามจะเป็นบรรพชิตก็ตามย่อมบันเทิงในโลกทั้งปวงที่นี้แต่และองค์สมเด็จพระพูทมีพระพาคเจ้าจึงได้ตดรัสใบคาถานี้ว่าผู้ทําบุญไปแล้วย่อมบันเทิงในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง พอเห็นความหมดจดแห่งกรรมของตนย่อมบันเทิงร่าเริงอยู่เป็นนิดครอนเรองสมเด็จพระธรรมสามพุทิ์สแสดงพระธรรมเทศนาจบให้กล่าวว่าคนันมาต้เป็นพระอิยบคุคคลมีประโสูาบันเป็นต้นพระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์กับบรรดาประชาชนทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันว่าเรื่องราวของธรรมิกา่าบาศก ้าจะว่ากันโดยเนื้อเรื่องจริงๆนี่ก็จบกันตอนนี้ด้วยการฟังพระสูตรแ้่ไม่ได้ฟังนิทานกันการฟังพระสูตรเราฟังเพื่อเอาคุณประโยชน์จากท้องเรื่องนี่ถ้าจะกลับถอยหลังลงไปอีกทีหนึ่งเรื่องราวของพระสูตรในความจริงเป็นมายัางไง ทำไมท่านธรรมิกาอุมาศกตายแล้วจึงไปชั้นดุสิตความจริงสวรรค์ชั้นดุสิตนี่เข้ารู้สึกว่าจะยากมากเพราะท่านที่จะเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตนี่ไม่ใช่เป็นของง่ายจะเข้าได้ก็เพียงคนสามประเภทเท่านั้นคือหนึ่งพระพุทธบีดาหรือพระพุทธมารดาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรือท่านที่สองก็คือพระโพธิสัตว์อันดับที่สามก็ได้แก่พระอริยเจา้าที่ตายแล้วแต่ว่าพระอริยเจ้าที่ยังไม่เข้ายังไม่ไม่ถึงเรื่องนิพพานยังไม่ถึงอารหัตผลมีพระโสดาบันปฏิปิผลเป็นต้นหรือพระโสดาปฏิผลเป็นต้นนี่นี่ถ้าจะถอยหลังถามก็ลงไป ว่าเทวดาทั้งหกชั้นเนี่ยชั้นไหนไปเกิดได้ง่ายที่สุดไมะต้องตอบว่าถ้าเราต้องการจะเป็นเทวดาทุกชั้นก็ชื่อว่าถ้าเราทําคุณถึงความเป็นเทวดาชั้นไหนล้วก็เกิดชั้นนั้นง่ายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดเป็นเทวดาไม่ใช่ของยากแล้วก็ไม่ใช่ของง่าย คุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดามีอยู่ถ้าเราจะตายแล้วประสงค์จะเป็นเทวดาเราก็ต้องเป็นเทวดาก่อนตายคือในขณะที่เป็นมนุษย์จุนี่เราต้องเป็นเทวดาเสียก่อนเมื่อตายแล้วจึงจะเป็นเทวดาถ้าเราเราอยากจะเป็นพรหมเราก็ต้องพรหมเป็นพรหมตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เราก็ไปเกิดเป็นพรหมถ้าเราอยากจะเป็นพระหันเข้าสู่พระนิพพานไปเข้านิพพานเราก็ต้องเป็นพระที่เป็นบุคคลที่เข้าถึงมรรพานก่อนคือนิพพานประวันดับพื้นดิจิตดับจากความชั่วหมดความชั่วในกินโลพระโทสะโมหะไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในอารมณ์ของความชั่วทั้งหมด เือกรรมใดก็ตามที่เป็นนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีอนัตตาดีไม่มีสำหรับใจใจเป็นสังขารุปีขายาเมีอารมณ์วางเฉยดับเฉยจากราคะความรักในเพศเฉยจากโทสะความโกรธเฉยจโละความโลเฉยจากโหะความ,ลามหาามลง มีอารมณ์ผ่องใสที่สุดจึงจัดว่าเป็นผู้ดับดับความชั่วสมุดมีอารมณ์สนิทมีจิตเป็นสุขถ้าเจะาถามว่าพระอรหันต์มีการเจ็บไข้ไม่สบายมีความป่วยมีความไข้ไหมก็ต้องตอบว่าขึ้นชื่อว่าธรรมดาของขันห้าไม่มีใครหนีพ้น การที่จะพ้นจากการันการเกิดแก่เจ็บตายเมื่อเกิดแล้วพ้นจากแก่เจ็บตายพัดพลาดจากของรักของชอบใจไม่มีแต่ถ้าว่าอารมณ์ของพระหันนี้พ้นไปได้จากอารมณ์แห่งความบ่นบายคืออารมณ์ยึดถือมีความรู้สึกว่าร่างกายเปลียเนเพียงสัตว์ว่าร่างกาย เห็นร่างกายคนคนดีเห็นร่างกายสัตว์ก็ดีเห็นวัตถุธาตุคนดีอารมณ์ของพระอรหันต์ไม่มีความโผกผันในร่างกายของตนเองในร่างกายของคนอือน่นในร่างกายของสัตว์และวัตถุธาตุพระอรหันต์มีรมดับความวุ่นวายหมายความว่าไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดา ในเมื่ออะไรเป็นธรรมดาสิ่งนั้นพระอรหันต์ทรงยอมรับนับถือธรรมดามันอยู่ที่ไหนอะไรเป็นธรรมดาเมื่อเราเกิดขึ้นเราก็พบก,กับธรรมดาตัวหนึ่งคือความแปรปรวนของร่างกายการแปรปรวนของดินฟ้าอากาศความแปรปรวนของอารมณ์ นี่พระหันยอมรับนับถือว่าไอ้ก,การไม่ทรงอยู่ของร่างกายความไม่ทรงเป็นปกติของอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวแฉะอารมณ์ของบุคคลก็ไม่มีอาการทรงตัวประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวร้ายคนคนเดียวกันประเดี๋ยวก็มีอารมณ์ร้ายประเดี๋ยก็มีอารมณ์ดี เป็นว่าความแปรปรวนประเภทนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกมันโลกมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ยังพบอาการอย่างนี้ฉะนั้นอาการใดๆที่เพิ่งเกิดมีเกิดขึ้นเรื่องนี้พระรหันไม่ยงปล่อยมันเพราะว่าเป็นผลเลิกบ้าเส็จแล้ว คือไม่มีอารมณ์ฝืนถ้าอารมณ์ฝืนยังมียอยู่เพียงใดขนาดนั้นก็ชื่อว่าอารมณ์บ้ายัางมีเพียงนั้นถ้าขนาดใดไม่มีอารมณ์ฝืนขนาดนั้นก็ไม่มีอาการบ้าเป็นอันว่าพระอราหันต์มีอารมณ์สบายมีอารมณ์ดับสนิทแากความเร่ร้อนจอมานาจรองความรัก อำนาจขึ้นความโลภอำนาจขึ้นความโกรธอำนาจขึ้นความหลงเมื่อทุกคนทําจิตได้อย่างนี้ทุกคนก็เป็นพระอาหารหันต์แล้ก็ไปนิพพานได้เป็นอันว่าท่านผู้ใดจะไปนิพพานก็ต้องถึงพระนิพพานก่อนตายนี่พระประดับ่อดับความชั่วนี่ถ้าเราจะไปนรกเราก็ต้องเป็นสัตว์นรกก่อนตาย สัตว์นรกบูชาอะไรสัตว์นรกบูชาความชั่วจริงๆห้าอย่างคธอทรงคุณความชั่วจริงๆห้าอย่างและมีกิเลสพิเศษอีกเยอะเช่นหนึ่งไม่ยอมรับนับถือในสิทธิในชีวิตและร่างกายของบุคคลอื่นพยายามคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้รับความทุกข์และถึงกับความตาย อารมณ์ของเขาครุ่นินอยู่แบบนั้นบาการที่สองอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมโดยที่เจ้าของเขาไม่ให้อารมณ์คิดอยู่แล้วก็ทำด้วยเพียงแค่ได้คิดอย่างเดียวก็ไปแล้วสามมีความปรารถนาจะอยากได้บุคคลอื่นที่เขาเหงแหนมาเป็นคู่ครองของตน ที่เนียว่ากามีสามมีลมมีปรารถนาใครจะพูดปดพูดคำหยาพูดสอเสียดพูดเพื่อเจอแล้วไหลไี่นะแล้วก็หา้าชอบดื่มสุราเลอมีไรของหมักดองเรีวยว่าของกลัน่นทำให้จิตมีความเมามายตกในลักษณะของความประมาท นี่องค์สมเด็จพระบรมมโลกก็น่ายกล่าวว่าละเมิดกดห้าแบกการนี้ไปนรกแน่แต่ความจริงอาการไปนรกล้วเกิดเป็นเปรตแปลสุรกายสติฉันไม่ต้องทำเลยก็ยังไปได้เพราะว,ว่าความดีส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาศาสดาสมมา,าสมุทธาจ้าทรงตรัสอย่างในเรื่องราวของมัตตกุณดลีเทพบุตร สมเด็จพระพุทมีพระพายเจ,จ้าทรงตรัสว่าคนที่มีความเลื่อมใสในเราแต่เขาไม่เคยฟังธรรมเขาไม่เคยถวายทานเขาไม่เคยรักษาศีลเขาไม่เคยมีความเคารพด้วยมือแต่ว่าเพียงมีจิตเลื่อมใสเท่านั้นเขาก็สามารถไปสวรรค์ได้ ไม่ใช่แต่มัตรคุณดลบลีเทพบุตรแต่คนเดียวแม้แต่คนอื่นก็มีอาการเช่นเดียวกันคนที่เริ่มสายในเราแม้แต่เพียงไม่เคยทําสการะก็สามารถจะไปสวรรค์ได้นั้นไม่ใช่จํานวนร้อยไม่ใช่จํานวนบาทพันไม่ใช่จํานวนหมื่นไม่ใช่จํานวนแสนมีมากกว่านั้นหลายเท่า แนอไปจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กล่าวว่าจิตเตสังคิติเถทุกติปาทิกลงขาคนที่อะไปยบายอบายในอบายภูมสี่ก็เช่นเดียวกันถ้าจิตใจสมองยังไม่ระเมิดบรรญเวณทั้งห้าประการเปลียนได้เพียงอารมณ์คุนคิดอยู่อยู่เท่านั้นเขาก็สามารถไปอบายภูมิได้ จะกล่าวต่อไปถึงเรื่องราวพระนางอะไรละ่ะเรื่อเชื่อเที่วแล้วพระนางมณิกาเทวีซึ่งเป็นมเหสีของพรเจ้าประเสนที่โกศลอย่าลืมนะว่าเมืองนี้เนะี่ยมีพระราชามีนามาโกศลเหมือนกันหมด พระบรบมราชินีนาถก็มีนามว่ามณิกาเทวีเหมือนกันกี่องค์กี่องค์ก็เหมือนกันก็ไม่มีมณิกาเทวีหนึ่งไม่มีมณิกาเทวีสองมณิกาเทวีสามท่านทิ้งนามไว้เฉยเฉยเหมือนกันหมดชื่อเดิมจะเชื่ออะไรก็ช่งางขึ้นมาเป็นพระบรมราชินีก็มีนามว่ามณิกาเทวี ตามท่านบาลีท่านทรงตัดว่าพระน,นางมณิกาเทวีนี้เป็นสตรีที่มีจริยางามมากแล้วก็มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามากในขณะเมื่อองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าสมพระชนอยู่เธอมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูทวายทานไม่แพ้นางวิสาขา จรได้ว่ากรรมคุณนางที่จะต้องไปลงนรกจุนนิดหนึ่งคำว่านิดหนึ่งก็คือมีเท้าข้างขวาไปจุ่มอยู่ในนรกแค่ข้อเท้าแต่ร่างกายของเธอแต่งตัวเหมือนกับนางฟ้ากรรมนี้ก็เป็นปรากฏแต่เพียอารมณ์คิดมีความเศร้าหมองของจิต นในก็ได้แก่ตามพระบาลีท่านบอกว่าในคืนวันหนึ่งตอนเดึกเธอลุกประรถนาจะไปปัดสาวะแต่ถ้าว่ามันมืดไม่เวฟ้าอย่างสมัยนี้ลุกไปเท้าวขวาไปสะดุดเท้าของพระราชาสวามีเข้าเป็นเหตุให้มันานางเจ้าเสียใจมาก ก็ขึ้นเชื่อว่ากรรมชั่วอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับพระนางเมื่อพระเจ้าประสเสนาที่กุศลบรมกษัตริย์พระบาทเท่าเธอก็ปลอบว่าไม่มีโทษน้องนางเจตนาร้ายของน้องไม่มีพี่ให้อภัยด้วยคนที่เคยมีมัญญาดีจริยาดีไม่กระทบเขาหน่อยใจก็อดจะหวั่นไหวเศร้าหมองไม่ได้ เหตุจากนั้นมาเวลาที่นางตายจากความเป็นคนตายไปแล้วในขณะที่จะตยไอรมจิตมันไปคิดอยู่ตรงนี้ว่าเรานี่มีความชั่วนักสร้างความไม่ดีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเอาเท้าไปสะดุดเท้าสามีเข้าใจมันเศร้าหมองเสียใจเป็นที่ว่าความชั่วร้ายอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับเรา เพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ากล่าวว่าอาศัยที่เธอมีรมเศร้าหมองหนยหน่อยเดียวแต่ความจริงสร้างความดีไว้มากแต่ตอนที่จิตจะออกจากร่างจิตไปคว้าอารมณ์เศร้าหมองเขา้าเมื่อตายคือจิตพ้นจากร่างกายมีร่างกายประดับประดาแพรวาวเต็มอำนาจวาสนาบารมีเป็นนางคว้า แต่ว่าต้องเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพระราชาสวามีไปจุ่มอยู่ในนรกเจ็ดวันมนุษย์นี่นะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเพเป็แค่เจ็ดวันมนุษย์เท่านั้นถ้าหาวิญนับวันในนรกก็ชีวปะปัดสักสองสามวินาทีเห็นไ,ได้เป็นเวลาประเดียวเดียว นี่เป็นอันว่าคนที่มีความรักความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเลื่อมใสเฉพาะในใจยังไม่เคยเคยทำบุญยังไม่เคยฟังเทศยังไม่เคยทำอะไรทั้งหมดเพียงแต่เพียงเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมสุคตเขาพูดนั้นก็สามารถไปเกิดเป็นเทวดาได้อย่างมาต่กุณฑลีเทพบุตรั้รบบนใด บรรดาบุคคลทั้งหลายที่ทำกําลังใจเศร้าหมองเจ็ดจิตตกอยู่ในอำนาจของความชั่วคือทำตัวให้เศ้าหมองแนะในารมณ์ความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งวิลาจะตายใจน้อมไปในส่นที่เป็นธรรมที่เป็นอกุศลก็สามารถทำตนให้ลงอบายภูมิได้ เันั้นขอมันดาพวกท่านทั้งหลายจะเป็นพิสุสมัมมณรอุบาสุกุมบาสกบาิกาก็ตามขอท่านทั้งหลายจงยึดมั่นในคุณธรรมของธรรมิกาอมบาสุกไว้ว่าธรรมิกาอมบาสก,าก,าาสกตัดความชั่วความโลภแต้มน่ายการให้ทานเป็นปกติจิตนิยมการให้ทานเป็นสำคัญ รายการที่สองยึดมั่นในองค์สมเด็จพระสงทันบรมศาสดาและพระอริยสงฆ์เป็นผู้ไม่อิ่มไม่เบื่อในการฟังธรรมรายการที่สามท่านเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์รายการที่สี่ท่านเป็นผู้มีกัญญาณธรรมคือความงามของจิตได้ก็จิต ้นจากนิวรณ์ห้าประการมีอำนาจเหนือนิวรณ์ห้าประการความชั่วของอารมณ์คือนิวรณ์ห้าประการไม่สามารถจะทำลายท่านได้จันั้นก่อนที่ท่านจะาตายจิตใจของท่านยังไในคุ้นคิดในธรรมอยากจะฟังพระธรรมคำสั่สอนขององค์สมเด็จพระชินวรได้แก่มหาสติปัฏฐานสูตร โดยท่านอ้างว่ามหาสติปัฏฐานสูตรนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่สมไม่ไม่ทรงละยังทรงอจิตคิดอยู่ดำริอยู่ใครค่ครวญอยู่เสมอแค่นั้นบรรดาท่านหลายในสนักของเรามีความชำนาญทุกอย่างในมหาสติปัฏฐานสูตรในกรรมฐาทาสี่สิบในทุกอย่างที่จะพึงมีคติที่พึงปฏิบัติ ท่านด้สนดับแล้วทุกประการจากสำนักขององค์สมเด็จพระจิตตมานคือจากคำสอนที่ได้รับฟังหาว่าท่านนังไลไม่ประมาทอยู่ก็ชื่อว่าจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูเต็มตัวที่เรียกว่าสมณนะเพื่อทรงทําความดีอะไรท่านนังหลายลองดูเวลาก็หมดแล้วสําหรับวันนี้ก็ขอยุติิวแต่เพียงตรงนี้ ขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ผู้รับฟังทั้งหลายทุกท่านสวัสดี